ไป ไป ต่อไปนะคะจะเป็นจุด จุดที่เราผ่านมานั้นนะคะจะเป็น จะเป็นจุดเจ้าแม่กวนอิมและพระพุทธรูปนะคะสองนะคะจะเป็นเมรุมาตรสามจะเป็นเจ้าแม่ตะเคียนทองสี่นะคะต้นกฤษณาและก็ต่อไปเดี๋ยวเราไปศึกษา สวนพุทธเกษตรของวัดป่าโยธาประสิทธิ์เนาะสวนพุทธเกษตรวัดป่าโยธาประสิทธิ์นี่มีอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเราไปดูกัน
ต้นไม้สด
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะพา พาไปดูตลาดน้ำหน่อยดีกว่าไหม ต้องพาไปดูเส้นทางตลาดน้ำหน่อย
ผ่าน
ไหนใครเคยเห็นตลาดน้ำบ้าง ตลาดน้ำเทคโนนะใครเคยเห็นบ้าง เออคุณครูเคยเห็นหรือเปล่าคุณครูนั่นน่ะ เออ
พ่อหนูอ่ะเจาะเจาะเจาะน้ำบาดาลแล้วใช้โซลาร์เซลล์ไปรดน้ำต้น
เอออันนี้เป็นกุฏิของพระอาจารย์นะคะเป็นกุฏิของอ่าไว้สำหรับต้อนรับพระอาคันตุกะนะคะที่มาจากทางไกลนะคะสามารถมาพักได้ที่นี่นะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกุฏิของพระอาจารย์หมดเลยเห็นไหมลูกอ่า อ่าข้างหลังตรงนี้เป็นสวนพุทธเกษตรนะคะสวนพุทธเกษตรนี้มีต้นอะไรบ้างเอ่ย หนึ่งต้นกล้วยสอง ต้นมะละกอสามต้น ข่าต้นขิงต้นไพรต้นกระชายมีต้นทุเรียนด้วยนะคะอันนี้ต้นทุเรียนก็มีใช่มีต้นทุเรียนเห็นไหมอ่าแล้วก็นี่มีต้นอันนี้เรียกว่าต้นอะไร กระถินกินได้แล้วก็มี flower นะคะอ่ากระถินกินได้ไหมกินได้เราต้องลองกินดู
หนูเคยกินเอาไปกินกับส้มตำ
อืม อืมอร่อยกินได้ อันนี้เป็นต้นกระชายนะคะแล้วก็ต้นตะไคร้
มันคล้ายๆวัด
ของพวกนี้นะคะเมื่อโตขึ้นมาแล้วเราจะเอาไปเป็นส่วนผสมนะคะของตู้สมุนไพรของวัดป่าโยธาประสิทธิ์นะคะที่มีการบริการตั้งแต่หกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะคะเป็นสวนพุทธเกษตรนั่นเองนะคะเนาะ อ่าดังนั้นทำไมทำไมที่วัดถึงจะต้องทำสวนพุทธเกษตรคะเพราะอะไรเพราะว่าเราต้องการสร้างสถานที่ที่ว่างเปล่านี้นะคะให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะเราสามารถปลูกต้นไม้กินได้ปลูกไม้ผลได้ปลูกพืชต่างๆได้นะคะเป็นการลดทอนนะคะค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะเป็นการลดทอนค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะดังนั้นปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในหลวงเนี่ยในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยเราสามารถนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยไปใช้ได้นะคะโดยการไปจัดการพื้นที่ในบ้านของเราเนี่ยที่เป็นพื้นที่ว่างเปล่าไม่มีประโยชน์อะไรเลยเนี่ยสามารถนำผักสามารถนำพืชสมุนไพร สามารถนำต้นกล้วยหรือสิ่งที่เราอยากรับประทานที่เป็นของใช้ในครัวเรือนเนี่ยสามารถไปบูรณาการให้ พื้นที่ของเราเนี่ยมี สวนเกษตรนะคะตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงได้นะคะโอ้นมัสการพระอาจารย์ อยู่กับเด็กทั้งวัน